บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคม
มีความรู้สึกยินดีมากนะฮะที่ว่าได้มาเข้าร่วมโครงการครั้งนี้กับ ทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจส่วนกลางนะฮะที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนชุมชนในการสร้างอาชีพให้กับตนเองนะฮะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะฮะเราในนามไทยเบฟทั้งหมดนะฮะก็ จะช่วยกันส่งเสริมและพัฒนาให้ตำบล มีความเข้มแข็งและดูแลตนเองได้นะฮะ
มาทริปนี้นะคะยอมรับว่า ได้รับความอบอุ่น แล้วก็ความประทับใจมากแต่ละโครงการที่ได้ไปเราได้รู้พื้นเพว่าประชาชนว่าทำอะไรยังไงเราก็จะบอกลูกหลานว่าสิ่งเนี่ยที่เรามาทำกิจกรรมทางนี้เราถ่ายรูปเราไว้เราก็จะไปให้ลูกหลานเราดูว่าสิ่งนี้เราต้องพัฒนาชุมชนนะต้นไม้ทุกต้นมีคุณค่าเราควรที่จะ อนุรักษ์สิ่งนั้น
ช่วงเวลา 3 วันของผมเนี่ยมันถูกเติมเต็มหรือมันถูกใช้อย่างมีคุณค่าด้วยกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับได้ลองสละเวลาที่มีค่าของเราอันน้อยนิดเนี่ย มาร่วมกับชุมชน มาร่วมกับไทยเบฟเพื่อที่จะเปิดประสบการณ์มุมมองของเราเองใหม่ๆนะครับผมเพื่อประโยชน์ของเราเอง และเพื่อประโยชน์ของชุมชนรอบข้างของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่นะครับผม
ชุมชนสร้างความสุข ไทยเบฟสร้างคุณค่า ร่วมส่งเสริมและพัฒนาไปด้วยกัน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน